การอวดดี การทำอะไรเกินกำลังความสามารถของตน มีแต่จะก่อให้เกิดความเสียหาย ก่อให้เกิดความพินาศโดยส่วนเดียวเท่านั้น ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยแม้แต่น้อย ตัวอย่างในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ก็ขอเชิญศึกษาไปพร้อมๆกันได้ จากคลิปนี้เลยนะครับ เรื่องที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งชาดกที่ให้ข้อคิดเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้มีชื่อว่า วิโรจนชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก วิโรจนะหมายถึงความรุ่งโรจน์หรือว่าความรุ่งเรืองนะครับ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต โดยสาระสำคัญของวิโรจนชาดกนี้จะกล่าวถึงราชสีห์กล่าวตำหนิในพฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอก เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในครั้งอดีตนั้นจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเวฬุวัน เขตพระนครราชคฤห์ พระองค์ได้ทรงปรารภถึงพฤติกรรมของพระเทวทัต ซึ่งกระทำท่าทางเหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเป็นเหตุทำให้ตนเองถึงความพินาศอย่างใหญ่หลวง เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า กล่าวถึงความประพฤติเป็นไปของพระเทวทัตนะครับ พระเทวทัตเป็นผู้ที่ประพฤติชั่ว ประพฤติต่ำทราม กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆมากมาย เป็นผู้ที่อยากจะเป็นใหญ่ อยากปกครองสงฆ์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยากจะเป็นใหญ่แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงคิดที่จะปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย แต่ก็เกิดขึ้นแล้วเป็นไปแล้วตามการสะสมของพระเทวทัต และทันทีที่พระเทวทัตมีจิตคิดร้ายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแหละครับ ก็ทำให้พระเทวทัตเสื่อมจากความสงบของจิตเลย คือเสื่อมจากฌาน และเมื่อพระเทวทัตเสื่อมจากฌานแล้ว ก็เป็นผู้ที่เสื่อมจากลาภสักการะด้วย โดยปกติพระเทวทัตเป็นผู้ที่อยากได้ลาภสักการะอยู่แล้ว เมื่อตนเองเสื่อมจากลาภสักการะ จึงคิดหาแนวทางใหม่ ที่จะให้ตนเองได้รับลาภสักการะอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือความเป็นไปของผู้ที่ประพฤติชั่วนะครับ ถูกกิเลสครอบงำ ถูกอกุศลประการต่างๆครอบงำ จึงทำให้มีการกระทำที่ เป็นไปในทางที่ผิด เป็นไปในทางที่ไม่ดีโดยประการต่างๆ พระเทวทัตคิด วัตถุห้าประการครับ คือคิดเรื่องห้าเรื่อง ที่จะไปทูลขอจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระเทวทัตก็รู้อยู่แล้วว่าถึงอย่างไรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ทรงอนุญาตวัตถุห้าประการนี้ แต่ที่ตนเองได้เข้าไปทูลขอวัตถุห้าประการจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตแล้ว พระเทวทัตก็จะอ้างเหตุนี้แหละที่จะทำให้ตนเองอาศัยวัตถุห้าประการ ในการที่จะนำไปหลอกลวงผู้ที่โง่เขลา เพื่อให้ตนเองได้รับลาภสักการะอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือความคิดของพระเทวทัตนะครับ เมื่อพระเทวทัตมีความคิดอย่างนี้แล้ว จึงได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทูลขอวัตถุห้าประการจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วัตถุห้าประการก็คือ หนึ่ง ภิกษุพึงอยู่ป่าเป็นวัตรตลอดชีวิต ภิกษุใดอยู่ในเขตบ้านหรือว่าอยู่ในระแวกบ้าน ภิกษุนั้นมีโทษ นี่คือประการแรก ประการที่สองก็คือ ภิกษุ พึงเป็นผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรตลอดชีวิต ภิกษุรูปใดรับกิจนิมนต์ ภิกษุรูปนั้นมีโทษ นี่คือประการที่สองนะครับ ประการที่สามก็คือ ภิกษุพึงทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตรตลอดชีวิต ผ้าบังสุกุลก็คือผ้าเปื้อนฝุ่นนะครับ ผ้าที่เก็บมาจากกองขยะบ้าง จากผ้าห่อศพบ้าง แล้วก็นำมาซัก เย็บย้อมตัดเป็นผ้าจีวร สำหรับห่มคลุม เรียกว่าผ้าบังสุกุล ภิกษุพึงทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตรตลอดชีวิต ภิกษุรูปใดยินดีคฤหบดีจีวร คือยินดีจีวรที่ชาวบ้านถวาย ภิกษุรูปนั้นมีโทษ นี่คือประการที่สาม สำหรับประการที่สี่นะครับ ภิกษุพึงอยู่ที่โคนต้นไม้ตลอดชีวิต ภิกษุใดอยู่ในที่ที่มุงที่บัง ภิกษุรูปนั้นมีโทษ นี่คือประการที่สี่ ประการที่ห้าก็คือ ภิกษุไม่พึงฉันปลาและเนื้อตลอดชีวิต ภิกษุใดฉันปลาและเนื้อภิกษุรูปนั้นมีโทษ นี่คือวัตถุห้าประการที่พระเทวทัตทูลขออนุญาตจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงปฏิเสธวัตถุทั้งห้าประการนี้นะครับ พระองค์ไม่ทรงอนุญาต เพราะเหตุว่าวัตถุทั้งห้าประการนี้ไม่ใช่การประพฤติขัดเกลาเลย แต่เป็นการสร้างความทุกข์สร้างความเดือดร้อนแก่ภิกษุทั้งหลาย พระองค์จึงได้ตรัสกับพระเทวทัตว่า ดูกระเทวทัต เธออย่าได้ชอบใจวัตถุห้าประการนี้เลย ภิกษุรูปใดมีความประสงค์ที่จะอยู่ในป่า ก็พึงอยู่ในป่า ภิกษุรูปใดมีความประสงค์ที่จะอยู่ในละแวกบ้าน ก็อยู่ในละแวกบ้าน คืออยู่ในเขตบ้าน ภิกษุรูปใดมีความประสงค์ที่จะบิณฑบาต ก็บิณฑบาต ภิกษุรูปใดมีความประสงค์ที่จะรับกิจนิมนต์ ก็รับกิจนิมนต์ ภิกษุรูปใดมีความประสงค์ที่จะทรงผ้าบังสุกุลจีวร ภิกษุรูปนั้นก็ทรงผ้าบังสุกุลจีวร ส่วนภิกษุรูปใดมีความประสงค์ที่จะรับคฤหบดีจีวร ก็รับคฤหบดีจีวร สำหรับการอยู่ที่โคนต้นไม้นั้น เราอนุญาตเฉพาะแปดเดือนที่ไม่ใช่ฤดูฝน เพราะถ้าเป็นฤดูฝนก็ไม่สามารถที่จะอยู่ที่โคนต้นไม้ได้ มีแต่จะก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนเท่านั้น เราจึงอนุญาตเฉพาะแปดเดือนที่ไม่ใช่ฤดูฝนที่สามารถที่จะอยู่ที่โคนต้นไม้ได้ และภิกษุสามารถฉันเนื้อได้ แต่ต้องเป็นเนื้อที่บริสุทธิ์โดยส่วนสาม คือเนื้อที่ไม่ได้เห็นว่าเขาฆ่ามาเพื่อตน เนื้อที่ไม่ได้ฟังไม่ได้ยินมาว่าเขาฆ่ามาเพื่อตน และเนื้อที่ไม่ได้สงสัยว่าเขาจะฆ่าเพื่อเราหรือเปล่า เมื่อเป็นเนื้อที่บริสุทธิ์โดยส่วนสามนี้ ภิกษุก็สามารถที่จะฉันได้ นี่ก็คือพระพุทธดำรัสที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสปฏิเสธการทูลขอวัตถุห้าประการของพระเทวทัตนะครับ ซึ่งจากกรณีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงคัดค้านคือไม่ทรงอนุญาตวัตถุห้าประการนี้ พระเทวทัตก็ร่าเริงดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะอาศัยเหตุนี้ ที่จะนำเอาวัตถุห้าประการนี้ ไปหลอกลวงประชาชนชาวบ้านชาวเมือง เพื่อให้ประชาชนชาวบ้านชาวเมืองผู้ที่ไม่รู้ความจริง หลงเชื่อว่าพระเทวทัตเป็นผู้ที่ประพฤติขัดเกลากิเลสยิ่งกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ พระเทวทัตเป็นผู้ที่แยกตัวออกมาต่างหาก เป็นผู้ที่ไม่ได้มีความเคารพยำเกรงในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ พระเทวทัตก็อาศัยวัตถุห้าประการนี้แหละ เป็นเครื่อง ที่จะนำมาแสดงมาบอกแก่ประชาชนชาวบ้านชาวเมือง จนเป็นเหตุทำให้มีผู้หลงเชื่อ ทำให้พระเทวทัตมีลาภสักการะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง กล่าวถึงในช่วงนั้นนะครับ มีภิกษุวัชชีบุตรห้าร้อยรูป ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรเถระ และท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ เป็นภิกษุผู้บวชใหม่เข้ามาสู่พระธรรมวินัยได้ไม่นาน ยังไม่มีความแตกฉานยังไม่มีความรอบรู้ในพระธรรมวินัย เกิดความหลงเชื่อในวัตถุห้าประการของพระเทวทัต พระเทวทัตจึงได้พาภิกษุวัชชีบุตรทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้ ไปอยู่ที่คยาสีสาประเทศเมืองคยา แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้เป็นผู้ที่สะสมเหตุที่ดีมาแล้วนะครับ ที่จะเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทุกท่านก็จะได้ฟังต่อไปนะครับว่า ต่อไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงรอเวลาที่ปัญญาของภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้จะแก่กล้านะครับ เมื่อปัญญาของภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้แก่กล้าแล้ว พระองค์จึงทรงมีรับสั่งให้ท่านพระสารีบุตรเถระ และท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ไปนำภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้กลับมา ท่านพระสารีบุตรเถระและท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ก็ได้ออกเดินทางไปยังคยาศีสะประเทศเพื่อที่จะนำภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้กลับมา ซึ่งในตอนนั้นนะครับ พระเทวทัตกำลังแสดงธรรมะแก่ภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้ อยู่ที่วิหาร ทันทีที่พระเทวทัตได้เห็นท่านพระสารีบุตรเถระและท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้เดินทางมายังวิหารของตน พระเทวทัตก็เกิดความดีใจเป็นอย่างยิ่ง สำคัญว่า พระอัครสาวกทั้งสองคือท่านพระสารีบุตรเถระและท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ จะมาเป็นพวกของตน เพราะเลื่อมใสในคำสอนของตนเป็นแน่เลย แต่พระโกกาลิกะซึ่งเป็นพรรคพวกของพระเทวทัต ได้กล่าวเตือนพระเทวทัตว่าท่านอย่าได้ไว้ใจพระอัครสาวกทั้งสองเลย อย่าได้ไว้ใจเป็นอันขาด แต่พระเทวทัตก็ไม่เชื่อในคำของพระโกกาลิกะนะครับ พระเทวทัตก็ได้กล่าวต้อนรับพระอัครสาวกทั้งสอง โดยได้กล่าวว่าท่านทั้งสองเดินทางมาในครั้งนี้ก็เป็นการมาที่ดีอย่างยิ่ง ในขณะนี้ เราได้แสดงธรรมะเกื้อกูลแก่ภิกษุทั้งหลายก็นานแล้ว เราเหนื่อยแล้ว และในบัดนี้ภิกษุทั้งหลายก็ยังไม่ง่วง ก็ขอนิมนต์ให้ท่านทั้งสอง ได้แสดงธรรมะเกื้อกูลแก่ภิกษุทั้งหลายต่อจากเราด้วยเถิด เราจะขอเอนหลังพักผ่อนสักครู่ก่อน พระเทวทัตพอกล่าวอย่างนี้แล้ว ก็เอนหลังนอนเลยครับ ประพฤติท่าทางเหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แต่สำหรับพระเทวทัตนะครับ ท่านเป็นปุถุชน เป็นผู้ที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส พอเอนหลังนอนเท่านั้นแหละ ท่านก็หลับเลย และหลับยาวด้วย ท่านพระสารีบุตรเถระ และท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ก็ได้แสดงธรรมะเกื้อกูลแก่ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป จนเป็นเหตุทำให้ภิกษุทั้งห้าร้อยรูป มีความเข้าใจอย่างถูกต้องตรงตามความเป็นจริง และได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคลทั้งห้าร้อยรูปเลย เมื่อภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้ได้รู้แจ้งธรรมะถึงความเป็นพระอริยบุคคลทั้งหมดแล้ว ท่านพระสารีบุตรเถระและท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ก็ได้พาภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้ กลับมายังพระวิหารเวฬุวัน เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวถึงในคืนนั้นนั่นเองนะครับ เมื่อพระอัครสาวกทั้งสองได้พาภิกษุทั้งห้าร้อยรูปกลับไปยังพระวิหารเวฬุวันแล้ว พระเทวทัตยังนอนไม่ตื่นเลยครับ พระโกกาลิกะเดินเข้ามา ได้กล่าวกับพระเทวทัตว่า ท่านจะมัวนอนอยู่ทำไม บัดนี้วิหารว่างเปล่าแล้ว เพราะเหตุว่า ท่านพระอัครสาวกทั้งสองได้พาภิกษุทั้งห้าร้อยรูปเหล่านี้ กลับไปหมดแล้ว ไม่เหลือแม้แต่รูปเดียว แล้วท่านจะมัวนอนอยู่ทำไม เราเตือนท่านแล้วไม่ใช่หรือว่า อย่าได้ไว้ใจพระอัครสาวกทั้งสองเลย นี้คือคำกล่าวโดยประมวลนะครับ ของพระโกกาลิกะ เมื่อพระโกกาลิกะได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ก็กระตุกผ้าห่มของพระเทวทัต แล้วก็เอาส้นเท้ากระทืบไปที่กลางอกของพระเทวทัต ปานประหนึ่งว่าบุคคลตอกตะปูที่ฝาเรือนเลยทีเดียว พระเทวทัตได้รับความทุกข์ความเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับกระอักเลือด เลือดพุ่งออกจากปาก และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ พระเทวทัตก็เริ่มป่วยลงครับ กล่าวถึงในขณะที่ท่านพระอัครสาวกทั้งสองคือท่านพระสารีบุตรเถระและท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้นำภิกษุทั้งห้าร้อยรูปไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อ ท่านพระอัครสาวกทั้งสองได้พาภิกษุทั้งห้าร้อยรูป ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ในขณะที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถาม พระอัครสาวกทั้งสองว่า ในขณะที่พระเทวทัตได้เห็นเธอทั้งสอง พระเทวทัตมีพฤติกรรมอย่างไร มีการกระทำอย่างไร ท่านพระอัครสาวกทั้งสองจึงได้กราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเทวทัต พอเห็นข้าพระองค์ทั้งสองแล้ว ก็แสดงลีลาเหมือนอย่างพระองค์ แสดงท่าทางเหมือนอย่างพระองค์ จึงเป็นเหตุทำให้พระเทวทัตถึงความพินาศอย่างใหญ่หลวงพระเจ้าข้า นี่ก็คือคำกราบทูลของท่านพระอัครสาวกทั้งสองนะครับ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำกราบทูลของท่านพระอัครสาวกทั้งสองอย่างนี้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสว่า มิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่พระเทวทัตแสดงท่าทางเหมือนกับเราแล้วประสบกับความพินาศอย่างใหญ่หลวง แม้ในกาลก่อนพระเทวทัตก็เคยแสดงกิริยาท่าทางเหมือนกับเรา จนเป็นเหตุทำให้ตนเองประสบกับความพินาศอย่างใหญ่หลวงมาแล้วเหมือนกัน ก็เลยเป็นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือได้ทรงยกวิโรจนชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลนานมาแล้วนะครับในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่พระนครพาราณสี ในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นราชสีห์ครับ พระโพธิสัตว์ พักอาศัยอยู่ที่ถ้ำทองแห่งหนึ่ง ในป่าหิมพานต์ เมื่อถึงเวลาที่จะออกไปหาเหยื่อนะครับ พระโพธิสัตว์ก็จะออกจากที่พักของตน ออกไปหาเหยื่อ เมื่อได้กินเหยื่อเสร็จแล้วก็มาดื่มน้ำในสระ เมื่อดื่มน้ำเสร็จแล้วก็กลับเข้ามายังที่พักของตน นี่ก็คือชีวิตในแต่ละวันในแต่ละวันของพระโพธิสัตว์นะครับ อยู่มาวันหนึ่งครับมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง กำลังออกไปหาเหยื่อ ซึ่ง เป็นช่วงเวลาที่พระโพธิสัตว์ออกไปหาเหยื่อเช่นกัน สุนัขจิ้งจอกตัวนี้เผชิญหน้ากับพระโพธิสัตว์ สุนัขจิ้งจอกกลัวตายเป็นอย่างยิ่ง หนีไม่ทันครับ จึงได้หมอบลงใกล้เท้าของพระโพธิสัตว์ แล้วก็ได้กล่าวว่าข้าแต่นาย ข้าพเจ้าจะขอเป็นผู้รับใช้ท่าน นี่ก็คือวิธีเอาตัวรอดของสุนัขจิ้งจอกนะครับ พระโพธิสัตว์ก็รับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ ให้เป็นผู้รับใช้ โดยที่พระโพธิสัตว์ได้พาสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เข้ามาอาศัยอยู่ในถ้ำทองเดียวกัน มีที่อยู่เฉพาะส่วนเป็นของของตน ไม่ได้อยู่ในที่นอนเดียวกัน ซึ่งพระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวกับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปเจ้าไม่ต้องออกไปหาเหยื่อ เราจะเป็นผู้ออกไปหาเหยื่อ แล้วก็แบ่งเหยื่อที่เราหามาได้ให้แก่เจ้าเอง นี่ก็คือความประพฤติเป็นไปของพระโพธิสัตว์นะครับ พระโพธิสัตว์ได้เหยื่ออะไรมาก็แบ่งให้กับสุนัขจิ้งจอกเสมอๆ ผ่านไปเพียง สองสาม วันเท่านั้นนะครับ เพราะได้บริโภคเหยื่อได้บริโภคเนื้อที่พระโพธิสัตว์ให้ เป็นเหตุทำให้สุนัขจิ้งจอกตัวนี้มีร่างกายที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นตามลำดับ พระโพธิสัตว์ก็บอกกับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้อยู่เสมอว่า ถ้าเจ้าอยากกินเนื้ออะไร บอกเราได้เลย เราก็จะไปหาเหยื่อของเนื้อชนิดนั้นมาให้แก่เจ้า แบ่งให้เจ้ากิน นี่คือคำกล่าวของพระโพธิสัตว์นะครับ และตั้งแต่นั้นมานะครับ สุนัขจิ้งจอกอยากจะกินเนื้ออะไร ก็มาบอกพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็ไปหาเหยื่อของเนื้อชนิดนั้น มาให้กับสุนัขจิ้งจอก แบ่งให้กับสุนัขจิ้งจอกได้กินด้วย เมื่อการเวลาผ่านไปนะครับ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็เกิดกำเริบขึ้นครับ อวดดี สุนัขจิ้งจอกตัวนี้มีความคิดว่า ราชสีห์ก็เป็นสัตว์ที่มีสี่เท้า แม้เราก็เป็นสัตว์ที่มีสี่เท้าเหมือนกัน แล้วทำไมเราจะต้องมารอกินเหยื่อที่ราชสีห์หามาให้เรากิน เราจะหากินเอง เราจะออกไปหาจับเหยื่อกินเอง และแต่ก่อนนี้ราชสีห์จะคอยบอกเราว่าเราอยากจะกินเนื้ออะไร อยากจะกินเนื้อของสัตว์ชนิดไหน ให้บอก แล้วราชสีห์ก็จะไปหามาให้เรากิน แต่ทีนี้ล่ะ เราจะเป็นใหญ่เหมือนอย่างราชสีห์บ้าง เราจะเป็นผู้ไปบอก กับราชสีห์ว่า ราชสีห์ท่านอยากจะกินเนื้อของสัตว์ประเภทไหน มาบอกเรา แล้วเราก็จะไปหาเหยื่อไปหาเนื้อของสัตว์ชนิดนั้นมาให้กับท่านได้กินบ้าง นี่คือความคิดของสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับ เมื่อสุนัขจิ้งจอกตัวนี้มีความคิดอย่างนี้แล้ว จึงได้เข้าไปหาพระโพธิสัตว์พร้อมกับได้กล่าวกับพระโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่นายตั้งแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าจะออกไปจับเหยื่อกินเอง จะไม่ขอพึ่งพาอาศัยท่านอีกต่อไป และขอให้ข้าพเจ้า ได้นอนบนที่นอนของท่านบ้าง ท่านอย่าได้หวงไปเลย และตั้งแต่นี้ต่อไปถ้าหากว่าท่านอยากจะกินเนื้อของสัตว์ประเภทใด ก็ขอให้มาบอกแก่ข้าพเจ้าได้เลย ข้าพเจ้านี่แหละจะเป็นผู้ไปจับสัตว์ชนิดนั้น นำเนื้อของสัตว์ชนิดนั้นมามอบให้แก่ท่าน ขอให้ท่านบอกมาได้เลยว่าอยากจะกินเนื้อของสัตว์ประเภทใด นี้คือคำที่แสดงถึงความอวดดีอวดเก่ง ของสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับ พระโพธิสัตว์ก็ได้กล่าวเตือนสุนัขจิ้งจอกตัวนี้อยู่ตลอด ว่าเจ้าอย่าได้มีความคิดเช่นนั้นเลย เพราะนั่นจะเป็นอันตรายสำหรับเจ้าเอง ไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอนอย่าได้มีความคิดเช่นนี้เลย นี่คือคำเตือนของพระโพธิสัตว์ที่มีต่อสุนัขจิ้งจอกตัวนี้นะครับ แต่สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็ไม่เชื่อในคำเตือนของพระโพธิสัตว์เลย เมื่อพระโพธิสัตว์ไม่อาจที่จะทนการรบเร้าของสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ได้นะครับ ก็ยอมให้สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ทำในสิ่งที่ตนเองต้องการเลย เพราะ ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร จะปรากฏชัดกับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้เอง โดยที่สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ก็ได้นอนบนที่นอนของพระโพธิสัตว์ แสดงท่าทางเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์ทุกอย่างทุกประการเลย แล้วพระโพธิสัตว์ ก็ ไปคอยดูว่าตัวเองอยากจะกินเนื้อของสัตว์ประเภทใด พระโพธิสัตว์อยากกินเนื้อช้างตกมันครับ เมื่อพระโพธิสัตว์มีความต้องการที่จะกินเนื้อช้างตกมัน จึงได้มาบอกแก่ สุนัขจิ้งจอก สุนัขจิ้งจอก ซึ่งตนเอง อวดดีอยู่แล้ว ลำพองอยู่แล้วกำเริบอยู่แล้ว จึงมั่นอกมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถนำเนื้อช้างตกมันมาให้กับพระโพธิสัตว์ได้อย่างแน่นอน สุนัขจิ้งจอกจึงขึ้นไปบนยอดเขา หลังจากที่แผดเสียงร้องไปแล้วสามครั้ง ก็กระโดดลงจากยอดเขา มุ่งที่จะกัดช้างตกมัน แต่ปรากฏว่ากระโดดพลาดครับ ตกลงที่พื้นดิน ใกล้ๆกับเท้าของช้างตกมันพอดีเลย ช้างตกมันจึงเอาเท้าเหยียบไปที่ร่างของสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ ร่างแหลกละเอียดเลย สุนัขจิ้งจอกสิ้นชีวิตณที่นั้นเลยครับ ช้างตกมันเอาเท้าคลึงไปที่ร่างที่ไร้ชีวิตของสุนัขจิ้งจอก แล้วก็ถ่ายอุจจาระรดบนศพของสุนัขจิ้งจอก แล้วต่อจากนั้นช้างตกมันก็หนีเข้าป่าไปสำหรับพระโพธิสัตว์นะครับ ได้เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเลยนะครับ พระโพธิสัตว์จึงลงมาข้างล่าง แล้วก็ได้กล่าวตรงบริเวณใกล้ๆกับร่างที่แหลกละเอียดของสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ โดยได้กล่าวในทำนองว่า เห็นไหมล่ะ เตือนแล้วไม่ฟังผลลัพธ์จึงเป็นเช่นนี้ โดยที่พระโพธิสัตว์ได้กล่าวว่า มันสมองของเจ้าไหลออกแล้ว กระหม่อมคือศีรษะของเจ้าก็ถูกทำลายแล้ว ซี่โครงทั้งหลายของเจ้าก็หักไปหมดแล้ว วันนี้เจ้าช่างดูรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเสียจริงๆเลย นี่ก็คือคำกล่าวของพระโพธิสัตว์นะครับ กล่าวประมาณว่า เป็นการตำหนิติเตียน เพราะสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ถูกเตือนแล้วไม่ฟัง เตือนแล้วไม่ฟัง ผลที่ได้รับจึงเป็นเช่นนี้ คือประสบกับความทุกข์ ประสบกับความเดือดร้อน ประสบกับความพินาศเช่นนี้ พระโพธิสัตว์ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปนะครับ จนกระทั่งสิ้นชีวิต เมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วก็ไปตามกรรมของตน นี้ก็คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าสุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้น ก็คือพระเทวทัต ส่วนราชสีห์ในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาเมื่อได้ฟังวิโรจนชาดกนี้แล้ว ได้ข้อคิดเตือนใจอะไร การอวดดีอวดเก่งทำอะไรที่เกินกำลังความสามารถของตน นั่นไม่เป็นผลดีเลยแม้แต่น้อย มีแต่จะก่อให้เกิดความเสียหายก่อให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนในภายหลังเท่านั้น และอีกประการหนึ่งที่ควรจะได้พิจารณาก็คือ ผู้ที่มีความเป็นมิตรเป็นเพื่อนหวังดีปรารถนาดี มุ่งประโยชน์เกื้อกูล จึงได้สละเวลามาเพื่อที่จะแนะนำพร่ำสอนว่ากล่าวตักเตือน แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ แต่ผู้ที่ถูกแนะนำกลับไม่น้อมรับในคำพร่ำสอนนั้น ไม่น้อมรับในคำว่ากล่าวตักเตือนนั้น ไม่ประพฤติตามในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นไม่ใช่ความผิดของผู้ที่แนะนำพร่ำสอน ไม่ใช่ความผิดของผู้ที่ว่ากล่าวตักเตือน แต่เป็นความผิดของผู้ที่ไม่น้อมรับในคำพร่ำสอนนั้น เป็นความผิดของผู้ที่ไม่น้อมรับในคำว่ากล่าวตักเตือนนั้น ซึ่งเป็นผู้ที่ว่ายาก ผู้ที่ว่ายากใครบอกใครสอนอะไรที่เป็นประโยชน์ ก็ไม่ประพฤติตาม ไม่น้อมรับในสิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น จะไม่มีทางพบกับความสุขความเจริญในชีวิตได้เลยครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกที่มีชื่อว่า วิโรจนชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ